คุณรู้ไหมครับว่าเหรียญ10 ปี 2541 นั้นนะครับมีการขายกันถึง 140,000 บาท เป็นอย่างไรนั้นบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดครับ สวัสดีที่ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมปุณพัฒน์ศิราดวงบริเจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญ10 ตัวหายากนะครับซึ่งนะเป็นเหรียญ10 ที่ผลิตออกมาจำนวนนะจะบอกเลยว่าก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่มีการเล่นกันค่อนข้างที่จะสูงกันเลยทีเดียวครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญนี้นะครับคือเหรียญ10 ปี 2541 นะครับเป็นเหรียญ10 ที่ติดอันดับต้นๆนะครับที่นักสะสมตามหากันและเหรียญ10 ในปีนี้นะครับบอกเลยว่าจำนวนการผลิตมากถึง 980,000 เหรียญราคาตามหนังสือคู่มือเหรียญนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้ราคานั้นประเมินเหรียญละประมาณ 2,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับส่วนราคาปัจจุบันนั้นนะครับมีราคาเล่นกันเหรียญหนึ่งนะฮะประมาณ 700 ถึง 1,300 บาทถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มานะเหรียญหนึ่งนะอาจจะได้ราคาประมาณนะ30 บาทนะถึง 150 บาทประมาณนี้นะครับนะถ้าสภาพนะสวยๆก็คือได้แพงอยู่แล้วครับเหรียญ10 ปี 2541 นี้นะครับมีจำนวนการผลิตที่น้อยกว่าเหรียญ10 ปี 2542 เพียงไม่กี่หมื่นเหรียญเท่านั้นนะครับแต่เราก็ไม่ทราบว่าเพราะสาเหตุอะไรนะครับที่ทำให้เหรียญ10 ปี 2541 นั้นเป็นเหรียญที่มีราคาสูงครับแล้วก็นะฮะหลายคนก็ไม่รู้เลยว่าเหรียญ10 ปี 2541 อีกรูปแบบหนึ่งที่มีราคาสูงถึงหลักแสนซึ่งเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับต้องบอกเลยว่านะครับที่นะราคาสูงหลักแสนไม่ผ่านการใช้นั้นครับเป็นเหรียญที่อยู่ในถุงเดิมจำนวน 100 เหรียญครับถ้าตีราคาตามหน้าเหรียญง่ายๆเลยก็คือนะรวม 100 เหรียญจะมีราคาหน้าเหรียญเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นครับแต่ถุงเหรียญ10 ปี 2541 นี้นะครับ เห็นขายกันอยู่ปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่เราถุงละ 140,000 บาท นั่นหมายความว่าถ้าเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่เหรียญละ 1,400 บาทเท่านั้นครับซึ่งในวงการสะสมต้องบอกเลยนะครับว่านะมีการซื้อขายกันจริงๆนะครับสำหรับนะเหรียญ10 ปี 2541 ยกถุงนะครับนอกจากเหรียญ10 ปี 2541 ยกถุงแล้วนะครับผมเคยเจอนะฮะ10 ปี 2531 ยกถุงกันเล่นกันถุงหนึ่งนะฮะ 300,000 กว่าบาทเลยทีเดียวครับนั่นไม่ใช่อยู่ตรงที่เป็นเหรียญหายากเท่านั้นนะครับแต่มันเป็นเหรียญหายากที่อยู่รวมกันความหายากอยู่ตรงนี้นี่แหละครับผมใครมีเหรียญยกถุงนะครับปีหายากอยากขายนะครับสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888 ร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพออกมาแอบอ้างเป็นร้านปาหนันนะครับทำใบรับรองใบรับประกันนะครับค่าจองคิวต่างๆเพื่อให้ทีมงานไปซื้อบอกเลยว่าร้านปาหนันไม่มีแบบนั้นแน่นอนครับระวังนะครับจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินนะครับเสียดายเงินนะครับต้องใช้วิจารณญาณให้มากๆนะครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเหรียญหมุนเวียนหายากต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ